สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะ Weekly C3 กับซีในสัปดาห์นี้ไม่พูดคงไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของการเปิดตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับ iPhone 6 หน้าจอเหมือนข่าวลือไม่มีผิดเลยทีเดียวซีขอพาคุณผู้ชมไปดูเรื่องที่มีความเปลี่ยนแปลงกับ iPhone 6 2 เรื่องง่ายๆสั้นๆค่ะ คือจอใหญ่ขึ้นและมีความจุมากขึ้น ขนาดความจุในรอบนี้มี 16 กิก 64 กิก และก็ 128 กิก มาดูกันที่เรื่องของขนาดหน้าจอนะคะ ที่เปิดตัวมาอีกรุ่นหนึ่ง 5.5 นิ้วไม่เคยทำมาก่อนแบบนี้ และคาดหวังว่าน่าจะขายดีในรุ่นนี้แหละค่ะ เพราะหน้าจอ 5.5 นิ้ว มีชื่อเรียกพิเศษขึ้นมาที่มีชื่อว่า iPhone 6 Plus ในขณะเดียวกันกับการเปิดตัว iPhone 6 Plus ที่มีขนาดจอใหญ่ขึ้นแบบไม่เคยมาก่อน ราคาก็เพิ่มขึ้นถึง 3,000 บาทเกือบทุกรุ่นค่ะ ส่วนที่เรียกเสียงฮือฮาได้มากที่สุดก็น่าจะเป็นเรื่องของ Apple Watch หรือนาฬิกาข้อมือที่ตอนแรกเก็งกันว่า นึกว่าจะเรียกว่า iWatch อย่างไรก็ดีนาฬิกาข้อมือตัวนี้สั้นๆก็คือ เหมือนกับ iPhone จิ๋วที่อยู่ในข้อมือของเรายังไงอย่างนั้นเลยทีเดียวค่ะ รูปแบบการสั่งงานเป็นมากกว่ารีโมทให้ iPhone โดยที่มีฟังก์ชันน่ารักน่ารักอย่างเช่น การวัดอัตราการเต้นของหัวใจเรา และสามารถส่งไปบอกคนข้างๆได้ด้วยว่า เรากำลังใจเต้นแรงเพราะเขาอยู่นะเนี่ย นอกเหนือจากนั้นความน่าตื่นเต้นของทั้งสองเทคโนโลยีนี้คือการมี NFC ที่สามารถเชื่อมโยงข้อมูลระหว่างกันได้ค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามชมการรีวิว Apple Watch รวมไปถึง iPhone 6 และ 6 Plus ได้ผ่านทางโซเชียลเน็ตเวิร์กและโลกออนไลน์ของซีนะคะ ช่วงนี้ติดตามข่าวสั้นC3กันค่ะ
Google จับมือกระทรวงศึกษาธิการยกระดับการศึกษาด้วย Google Apps for Education อังกฤษยื่นคำเตือนเว็บค้นหาดัง Google Yahoo Microsoft ให้ควบคุมผลการค้นหาเว็บแจกไฟล์ละเมิดลิขสิทธิ์ มหาวิทยาลัยซัมยอง เกาหลีใต้จับมือโซนี่ เปิดวิชา PlayStation สอนทุกเรื่องของวิดีโอเกม ตั้งแต่ประวัติศาสตร์รวมไปถึงความรู้ด้านการตลาด YouTube เตรียมเพิ่มฟีเจอร์ใหม่ Fan Funding เปิดโอกาสให้คนดูบริจาคเงินให้คนทำคลิปที่ชื่นชอบได้
ตอนนี้ก็ยังไม่มีกำหนดการเข้าไทยนะคะ ว่าจะมาขายเมื่อไหร่ค่ะ ถ้ามีสิจะนำมาอัปเดตนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ